สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักล่าและ FC Center ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเปิดอีกนะครับผมเมื่อวานนี้ไม่ได้ส่งของ แม่ นะครับผมวันนี้เปิดอีกถังนี้ไม่น่าจะพอนะครับ เป็น2ถังไปเลยนะครับผม นี่ฮะเนื้อเหยื่อนะ ครับผมเนียนๆคลิกๆนะครับผม นี่ฮะ เหยื่อตกปลากดเกษตร hunter นะครับผม นี่ หมุนนะครับ สำลีก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นุ่นนะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม กะว่าเน้นเนื้อและนุ่นให้มันแมทกันนะครับผม นุ่นเยอะเกินไปเนื้อน้อย ก็ไม่ดีนะครับผม นุ่นน้อยไปก็ไม่ดีนะครับผม นี่เป็นสูตรของทางเกษตร hunter นะครับผม นะฮะ ประมาณนี้นะครับผม พันเหยื่อนะ ครับผมก็มีบางท่านบอกว่าไม่อยู่น้ำว่างั้น ผมก็เอาชุดที่ส่งไปล่าสุด ไปลองแม่น้ำน่านพิจิตรนะครับน้ำไหลอย่างแรงเลยนะ ผมน้ำไหลแรง แม่น้ำน่านนะ ผมน้ำไหลแรงมากช่วงนี้นะครับน้ำมานะครับก็ไปตกก็ได้ตัวอยู่นะ <laughs> มันก็อยู่น้ำอยู่นะครับมันก็ไม่ได้ลงปุ๊บกินปั๊บนะ ก็สักพักอะลงปุ๊บ ก็เฉลี่ยนะก็ลงปุ๊บก็ทิ้งไว้ประมาณ เป็นนาทีอะบางทีนะ มันก็อยู่น้ำอยู่นะพูดถึงมันก็มากินนะครับผม และยิ่งหน้าฝายนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับหน้าฝายที่ปลาเข้าจัดๆนะครับหน้า ฝายน้ำล้นที่ปลาเข้าจัดๆก็ หย่อนไปไม่น่าจะนานนะครับไม่นานเท่าไหร่นะครับผมก็กินนะครับผม นี่ขนาดงานแม่น้ำนะ <coughs> ทิ้งไว้เป็นนาทีนะครับผม มันก็ยังกินจัดเลยไม่มันก็ยังกินเลยนะครับผมเหยื่อก็ยังอยู่น้ำเลยนะครับ สำหรับท่านที่ใช้ไปงานแม่น้ำก็สบายหายห่วงครับผมเทสให้แล้วนะครับผมแม่น้ำน่านเลยไหลแรงเลยแหละ นะครับผม แรงไม่แรงก็ตะกั่วเม็ดใหญ่อะนะครับผมก็ยังอยู่น้ำอยู่นะปลาก็กินอยู่นะครับ เรื่องปลากินเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับผมกินอยู่แล้ว แต่การอยู่น้ำเนี่ย แม่น้ำอย่างแม่น้ำน่านอย่างเงี้ยไหลแรงๆมาน้ำเพิ่งมาเลยผมไปตกอะ ดูในคลิปผมได้นะยังอยู่ยังกินเลยนะฮะ หน้าฝายนี่ไม่ต้องสืบนะครับผมน้ำถึงจะไหลแรงหน่อยแต่เราก็ไม่ได้ตกตรงที่มันไหลแรงๆนะตรงประตูบานประตูนะ แต่เรา ตกอยู่แถวๆปลายน้ำนิดนึงนะครับผม ห่างน้ำลงไปนิดนึงที่น้ำมันวนๆหรือไม่ก็น้ำไหลเบาๆไม่แรงเท่าหน้าประตูนะครับมันก็ไม่น่าห่วงนะครับขนาดงานแม่น้ำยังผ่านเลย นะครับผม สำหรับท่านที่บอกว่าเอาไปแล้วมันพันไม่อยู่น้ำนะครับผม วิธีการใช้งานผมก็บอกให้ไปแล้วนะครับผม เนี่ยนุ่นมันก็มีนะครับไม่ถือว่าน้อยเกินไปนะผมเอาไปเทสดูนะ เนี่ย มันก็พันได้อย่างเงี้ยอยู่แน่นอนนะเนี่ยอยู่แน่นอนนะครับ ผมเอาไปเทสให้แล้วนะครับผมก็ ท่านอาจจะใส่แบบ ยังไงอะ ยิ่งใส่แบบไม้เกาะนี่ยิ่งง่ายนะครับผม นะ ยิ่งใส่แบบไม้เกี่ยวอะไม้เกี่ยวตะขอแล้วก็หมุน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 บีบจากซองหมุนหมุนหมุนใส่เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูผลิตภัณฑ์นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์ <coughs> นี่ฮะความเนียนของเนื้อ เห็นปะ ตัวนี้ยังไม่ได้ตำนะครับ ตำแบบกระแทกกระแทกลงมาอย่างนี้นะ <laughs> เนื้อมากองกันข้างล่างมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับมันเนียนๆเลยครับผม เนี่ยเวลาจะใช้ก็แกะฝาออกบีบเลยครับบีบปื๊ดเหมือนยาสีฟันเลยนะครับก็พันพันพันเอานะครับผมอยากได้ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็พันเอานะครับผม เฉลี่ยนะครับผมเล่นหน้าฝายแล้วก็มางานแม่น้ำเนี่ยใช้เบ็ดเบอร์12เนี่ย มั่นใจว่าเกี่ยวอยู่แน่นอนนะครับผม เกี่ยวอยู่แน่นอนนอกจากใช้เบ็ดตัวเล็กไปเล็กจริงๆอ่ะ ตอนนั้นก็จะพันลำบากหน่อยนะครับผมปลากดเป็นปลาปากกว้างนะครับ ปากกว้างเกือบเท่าตัวมันนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องใช้เบ็ดเล็กมากนะครับผมใช้เบ็ดดวง เบอร์12อ่ะกำลังดีผมเบอร์12เนี่ยผมเล่นหน้าฝายก็ได้เล่น แม่น้ำก็ได้นะครับปลาขยงตัวเท่า2นิ้วก็ติดนะครับผมปลาขยง นะครับผมนี่ เวลาใช้ก็บีบนะครับผมอันนี้ตัวนี้ตัว350กรัมนะครับผม350กรัมผมขาย2ละ100นะครับผม ห่อละ100นะครับผม สั่งไม่เกิน3ถุงเนี่ยก็จะบวกค่าส่ง50บาทนะครับผมรวมปลายทางนะ1ถุงก็150รวมปลายทางนะครับผม2ถุงก็250 3ถุงก็350ยกโลโลละ300นะครับผมโลละ300รวมส่งเก็บปลายทางนะครับผม ตัวนี้ยังไม่ติดสติกเกอร์นะครับเดี๋ยวเอาไปติดสติกเกอร์แล้วก็ส่งไปนะครับผมวันนี้ไม่น่าจะพอนะถังนึงนะครับผมต้องเปิด2ถังเมื่อวานนี้ไม่ได้ส่ง นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม เหยื่อตกปลากดเกษตร hunter นะครับผมเรื่องปลากินไม่กินนี่ไม่ต้องพิสูจน์แล้วครับเพราะว่าผมไปพิสูจน์ให้แล้ว <laughs> ปลากินแน่นอนนะครับผมปลากินแน่นอนนะครับผม ส่วนการเกี่ยวไม่เกี่ยวเกี่ยวเหยื่ออยู่ไม่อยู่เนี่ยผมก็ไป test ให้แล้วนะมันก็อยู่นะครับผม โอเคนะครับสำหรับการเก็บรักษาก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากเก็บไว้ในอุณหภูมิปกตินะครับผมก่อนใช้ก็ขยำขยำให้มันเข้ากันหน่อยแล้วก็บีบออกมาใช้นะครับผมหรือถ้าท่านใดชอบแข็งกว่านี้ก็เอาเข้าตู้เย็นสัก1ชั่วโมงนะครับผมถ้าช่องฟิตก็ประมาณสัก20นาที10นาทีอย่างเงี้ยครับผมให้ตัวเหยื่อ ไขตัวเนี้ยเนื้อเหยื่อมันเซ็ตตัวก่อนนะครับเซ็ตตัวให้มันแข็งๆสักนิดนึงนะครับผมเหนืดๆสักนิดนึงเอาออกไว้ แช่สัก20นาทีนะช่องฟิตนะ20นาทีแล้วก็เอาออกมาไว้นะครับไปถึงหมายตกก็พอดีกันเลยครับผม หรือถ้ามันแข็งเกินไปก็นวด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 สักหน่อยขยำขยำเหยื่อสักหน่อยให้เหยื่อมันมีความร้อนนิดนึงให้ไข่มันอ่อนตัวลงนิดนึงนะครับผม ก็ใช้ได้แล้วนะครับผมตัวนี้ รุ่นใหม่นี้ผมปรับปรุงนะไม่มีน้ำนะครับผมไม่มีน้ำก้นถุงนะครับผม ก็เนื้อเหยื่อเนียนดีมากนะครับผม ปรับปรุงใหม่แต่ส่วนผสมก็ยังเท่าเดิมนะครับผม ทุกๆการปรับปรุงเหยื่อของผมเนี่ยส่วนผสมผมจะไม่ลดเลยนะผมจะปรับแค่นิดเดียวนิดหน่อยนะครับผม ปรับนิดหน่อยนะครับผมเนื้อเหยื่อเนื้อปลาเนื้ออะไรเนื้อไก่เนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็จะ เท่าเดิมนั่นแหละนะครับผมจะปรับแค่ไขนะครับผม สำหรับท่านที่ชอบนะครับมันก็ชอบไม่เหมือนกันนะบางท่านตกหน้าฝายบางท่านตกแม่น้ำอย่างเงี้ยครับผมก็เลยต้องปรับเหยื่อให้มันเป็นกลางที่สุดนะครับผมเล่นหน้าฝายก็ได้เล่นแม่น้ำก็ได้นะครับผมถ้าสายแม่น้ำนะสายแม่น้ำเนี่ยถ้าใครเล่นที่สะพานยืนบนสะพานหรือข้างตลิ่งเงี้ยตีไปไกลอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องใช้เหยื่อที่มัน เหนียวๆที่มัน นุ่นจัดๆหน่อยนึงให้มันอยู่น้ำหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม ก็ว่ากันไปนะแต่ผมเล่นแม่น้ำเนี่ยผมนั่งเรือนะครับผมหย่อนนะครับผม หย่อนก็อาจจะตีไปไกลบ้างนะครับผมตีไปไกลบ้างลองนะครับผมเป็นการเทสเหยื่อลองตรงที่น้ำแรงๆเอาเกี่ยวเหยื่อแล้วก็แขวนลงไปบ้างให้มันน้ำมันพัดไป นะครับผมถ้ามันอยู่สัก1 นาทีขึ้นไปอย่างเงี้ยก็แสดงว่าผ่านแล้วครับน้ำแรงๆ ตีไป1 นาทีผ่านครับผม โอเคครับผม ก็เอาไว้แค่นี้เนาะเกษตร hunter ก็เดี๋ยวแพ็คเหยื่อก่อนนะครับผมวันนี้ คนสั่งมาเยอะมากเมื่อวานไม่ได้ส่งนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ